สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวส์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีกิจกรรมต่างๆ มากมายไปชมกันเลยค่ะ นายนิพนธ์สกุลวีรวรรณรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือคนพิการ โดยมอบอุปกรณ์ช่วยคนพิการ รถวีลแชร์ ตามโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการจำนวน 9 คัน แก่คนพิการที่มีความจำเป็นในพื้นที่ตำบลบางกระสอ ตำบลตลาดขวัญ ตำบลสวนใหญ่ และตำบลท่าทราย กองการเจ้าหน้าที่จัดโครงการการเสริมสร้างความรู้และการศึกษาดูงานเมืองอัจฉริยะ หลักสูตร Smart City เพื่อการพัฒนาเมือง สู่นครนนท์เมืองน่าอยู่ ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 ระหว่างวันที่ 19-20 สิงหาคม 2568 โดยหลักการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการพัฒนาเมืองให้มีการเติบโตอย่างยั่งยืน สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี นำไปสู่การปฏิบัติได้จริง ตอบสนองการให้บริการประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึง ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 120 คน โดยมีนายนิพนธ์สกุลวีรวรรณ รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธี ลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ความร่วมมือด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ระหว่างเทศบาลนครนนทบุรี กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนนทบุรีจำนวน 23 แห่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรี เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ซึ่งในการลงนาม MOU ในครั้งนี้ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมลงนามทั้งหมด 24 หน่วยงาน เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมกิจกรรม ปลูกข้าวหอมปทุมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หวานวันแม่เกี่ยววันพ่อ ณ ศูนย์การเกษตรและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เทศบาลนครนนทบุรี โดยใช้พันธุ์ข้าวหอมปทุม ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ดี เหมาะสมต่อการเพาะปลูกในพื้นที่ภาคกลาง สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ และความมั่นคงทางอาหารของชุมชน สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการอบรมเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ และพัฒนางานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชน เทศบาลนครนนทบุรี ประจำปี 2568 เพื่อให้ความรู้เรื่องการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน การฝึกปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการแก้ไขปัญหาอุปสรรค การดำเนินงานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชน โดยมีนายนิพนธ์สกุลวีรวรรณ รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน ณ อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลนครนนทบุรี นายวรุษปัญญารชุน รองนายกเทศมนตรี ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่เดินทางมาศึกษาดูงาน ด้านการบริการสาธารณะแก่ประชาชน ผ่านระบบ e-service เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเมือง เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดพิธีมอบเกียรติบัตร และป้ายประกาศชุมชนเข้มแข็ง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามโครงการป้องกันและบำบัดการติดสารเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายนิพนธ์สกุลวีรวรรณ รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 1 กองสวัสดิการสังคม จัดโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ และความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว และบุคคลทุกกลุ่มวัย โดยให้ความรู้ความเข้าใจในบริบทหน้าที่ของตนเอง และหน้าที่ของสังคม เสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์มาตรการป้องกัน และวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการคุ้มครองคนทุกช่วงวัย ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 450 คน ประกอบด้วย คณะกรรมการชุมชน ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน สภาเด็กและเยาวชน โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 กองการท่องเที่ยวและกีฬา จัดโครงการประกวดภาพถ่ายนครนนท์น่าอยู่ และโครงการประกวดภาพถ่ายที่นี่นครนนท์ประจำปี 2568 เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และรวบรวมภาพถ่ายในอดีต จนถึงปัจจุบัน ที่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ภายในเขตเทศบาลนครนนทบุรี โดยมีนายวรุษปัญญารชุนรองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 จากนั้นได้มีการจัดนิทรรศการโชว์ภาพถ่ายที่ได้รับรางวัลประเภทต่างๆ ให้ประชาชนและผู้ที่สนใจเข้าชม ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร 2 สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมขยะไร้บ้านสัญจร ณ บริเวณลานว่างข้างโรงพยาบาลเลอลักษณ์ โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเข้าร่วมกิจกรรม ในการนี้มีประชาชนลงทะเบียนให้เทศบาลมาดำเนินการจัดเก็บตามนัดหมายเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีบริการจัดเก็บขยะชิ้นใหญ่ให้ฟรีถึงบ้าน ซึ่งกิจกรรมขยะไร้บ้านสัญจรครั้งต่อไป ในวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ณ บริเวณลานวัดสมรโกฏ ตำบลตลาดขวัญ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลาเที่ยงตรงค่ะ นายนิพนธ์ สกุลวีรวรรณ รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เวชศาสตร์วิถีชีวิต เทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเวชศาสตร์วิถีชีวิต ส่งเสริมทักษะการดูแลสุขภาพตนเอง ภายใต้หลักเวชศาสตร์วิถีชีวิต ผ่านกิจกรรมปฏิบัติการ เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างยั่งยืน โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ ประธานชุมชน ผู้แทนชุมชน ประธานอสม ผู้เข้าร่วมอบรมจำนวนทั้งสิ้น 186 คน ณ อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลนครนนทบุรี นายนิพนธ์ สกุลวีรวรรณ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางสมจิต ทรงวัชราภรณ์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นำคณะเข้าศึกษาดูงาน ด้านการขับเคลื่อนองค์กร สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และการจัดการขยะอินทรีย์ ร่วมกับการเพาะเลี้ยงตัวอ่อนแมลง Black Soldier Fly ณ สวนต้องเก้า จังหวัดสระบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดรถลอกท่อระบายน้ำจำนวน 1 คัน พร้อมพนักงานจำนวน 7 คน ดำเนินการลอกท่อระบายน้ำ ในการให้การสนับสนุนและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่เทศบาลตำบลท่าวังผา จังหวัดน่าน เจ้าหน้าที่สำนักช่างดำเนินการตัดต้นไม้ เก็บขยะ และวัชพืช ทำความสะอาดคลองส่วย เพื่อความสะดวกในการระบายน้ำ และรองรับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ และทั้งหมดนี้นะคะ คือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ